สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับปูพระเครื่องเดินทางมาที่วัดมงคลบพิตรนะครับผม และก็จะพาทุกท่านเข้าไปพบกับหลวงพ่อวัดมงคลบพิตรนะครับผม เราเข้าไปรับชมวันนี้กันเลยครับผม บรรยากาศโดยรวมนะครับช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีผู้คนมากมายนะครับก็น่าจะมาไหว้พระกันนะครับผม เดินผ่านมานะครับทางซ้ายมือมีภาพนะครับของวิหารเมื่อตอนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนาะตอนนั้นเกิดน้ำท่วมเลยนะครับผมตอนนี้ก็น้ำกำลังมานะครับ พอเดินตรงมุ่งหน้าเข้ามานะครับสู่ภายในวิหารนะครับผม ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะครับ ก็คือองค์พระประธานองค์ใหญ่เลยนะครับผม ซึ่งแสงนะครับได้สะท้อนนะครับกับแสงไฟนะครับผ่านลงมาดังองค์พระนะครับผมภาพที่ปรากฏก็คือ ความสง่างามขององค์พระเด่นตะการตาอยู่ณเบื้องหน้าของผมนี้แล้วนะครับผม ใจตื่นเต้นเลยนะครับไปครับเดินทางเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อพระมงคลบพิตรด้วยกันนะครับผม วัดมงคลบพิตรนะครับสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเมื่อราวพระพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงราวพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า โดยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะครับได้โปรดเกล้าให้ย้ายจากทิศตะวันออกนอกพระราชวังมาไว้ทางทิศตะวันตกและเป็นที่ประดิษฐานมาจนถึงทุกวันนี้นะครับและได้โปรดเกล้าให้ก่อสร้างมณฑปนะครับ สวมครอบไว้อีกทีหนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับในสมัยของพระเจ้าเสือนะครับในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า ได้เกิดอุศนีบาตนะครับตกลงตรงยอดมณฑปของพระมงคลบพิตรนะครับเกิดไฟไหม้ทำให้เกิดการเสียหายบางส่วนขององค์พระ มงคลบพิตรนะครับได้รับความเสียหายจึงได้โปรดเกล้านะครับให้บูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับผมแปลงจากหลังคามณฑปนะครับมาเป็นมหาวิหารนะครับผม และได้ต่อพระเศียรนะครับของพระมงคลบพิตรนะครับในสมัยพระเจ้าบรมโกศนะครับในราวปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบห้า นะครับถึงราวปีพุทธศักราช สองพันสอง ร้อยแปดสิบหก นะครับผม ในครั้งคราวที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับ เมื่อราวปีพระพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะครับผม วิหารนะครับของวัดมงคลบพิตรถูกทำลายจากข้าศึกนะครับ ที่มาลุกราน กรุงศรีอยุธยาเรานะครับผม ได้เผาไหม้นะครับ ไฟนะครับ ต้องพระเมาลีนะครับ กับพระกรขวาขององค์พระมงคลบพิตรนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ในสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับ ท่านนะครับทรงโปรดเกล้าให้ทำการปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับผม จวบจนถึงทุกวันนี้นะครับ เป็นองค์พระที่สวยงามนะครับผม พระมงคลบพิตรนะครับ เป็นพระพุทธรูปบุสำริดปางมารวิชัยนะครับ มีขนาดหน้าตักกว้าง เก้าจุดห้าห้า เมตรนะครับ สูง สิบสองจุดสี่ห้า เมตรนะครับ ในการเข้ากราบสักการะขอพรนะครับ ก่อนอื่นให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ว่าพระคาถานะครับ นะระนะราติตังเหวัง นะระเทเวหิปุตถิตัง นะรานังกามะบังเกหิ นะมามิสุขิตัง ทินังกะตะปุนตัง แล้วรวบรวมจิตให้เป็นสมาธินะครับ ขอให้ทุกท่านได้พรจากหลวงพ่อองค์พระมงคลบพิตรด้วยกันนะครับผม จากนั้นนะครับเดินออกจากวิหารนะครับ มาทางซ้ายมือนะครับ ก็จะมาพบกับโอ้โห มหกรรมนะครับ สินค้าโอท็อปนะครับ ขนม นม เนย แล้วก็ของกินเพียบเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ยังเปิดไม่เต็มครับ แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เปิดแล้วนะครับ ร้านขายขนมโบราณเจ้าเก่านะครับ ก็เปิดแล้วนะครับ ร้านโรตีก็มีบ้างนะครับ ให้เราเห็นนะครับ แต่ว่ายังเปิดไม่เต็มนะครับ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจนะครับกำลังจะคงค่อยๆฟื้นตัวนะครับ ผมบางร้านจึงยังไม่ได้กลับมานะครับ เราก็เห็นเนี่ยครับ นักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าผู้คนที่เดินทางเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อนะครับ มงคลบพิตรนะครับ บางตานะครับ มันจะไม่แออัดนะครับ ผมถ้าใครมาช่วงนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้มากราบไหว้กันนะครับ ผม มาเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพ่อค้าแม่ค้าเขาด้วยนะครับ เขาจะได้ขายของกันต่อไปได้นะครับ ผม และในรายการปูพระเครื่องนะครับ ก็มีอีกหนึ่งสาระนะครับ ว่าพระมงคลบพิตรนะครับ มีเหรียญด้วยนะครับ ที่เป็นเหรียญหายากนะ สร้างปี สองสี่หกศูนย์ นะครับผม เป็นเหรียญพระพุทธที่มีราคาแพงนะครับ ค่านิยม หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะครับผม วันนี้ครบถ้วนแล้วนะครับ กับรายการปูพระเครื่อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ